พี่ตอนนี้เมียตั้งท้อง ห้าเดือนละ เราจะบอกให้ตอนนี้รู้สึกหงุดหงิดหวงผัวปกติเลยแม้แต่เป็ดไก่ตัวเมียยุงตัวเมียเข้าบ้านนะเมียก็ไม่ยอมด้วย
เป็นธรรมดาของคนแพ้ท้องเห็นอะไรจะหงุดหงิดไปหมดนั่นแหละ
ไม่ได้อย่าได้ยังไงนะขอร้องนะอย่ามีหญิงอื่นยังไงอยู่กับลูกกับเมียนะ ห้ามไปไหนเด็ดขาดนะพี่
เออ
ไม่ไปไหนหรอก
และยามห้ามได้นะนัดคนนู้นคนนี้มาอีหนูอีหนูนี่สมัยนี้ก็มีกิ๊กกันนะอย่าเด็ดขาดนะ
ตั้งแต่ไอ้สาลิกาได้กับพนมไพร ก็ได้แยกย้ายมันไปไม่รู้มันจะอยู่บ้านไหม
อย่าลืมนะ
เออได้ข่าวว่าไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันหึงกันแท้ๆ
บอกก่อน
ไอ้เมียก็หึงผัวไอ้ผัวก็หึงเมีย
พี่อย่าทำนะ
มันจะหึงอย่างตามชาวบ้านเขาว่าไม่รู้
อย่านะพี่นะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ก่อน
พี่สาลิกาค่ะ
จ๋าใคร
แน่
พี่
อะ
แน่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 
สาลิกา
พี่เมื่อกี้พี่สัญญาแม่แม่เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยเนี่ยนัดผู้หญิงที่ไหนมามาเรียกจ้าเรียกจ๋าเนี่ยไม่เคยมีเลยนะพี่ตอนนี้ฉันกำลังตั้งท้องพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่สาลิกาพี่บอกเมียมาเลยนัดที่ไหนผู้หญิงที่ไหนมาฉันไม่ยอมเด็ดขาด
เออ โอ้ อืม คือ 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 โอ้ โอ้ยสวัสดีครับ
ดีมาก
เป็นจริงลูกเลยนี่
ดีมากดีมาก
นี่เธอฟังบ้างสิใครเขามาเรียกเขาอาจจะมีธุระปะปังก็ได้
มีธุระเหรอผู้หญิงที่ไหนอะร้อยวันพันปีไม่มีเลยเนี่ยมีผู้หญิงที่ไหนมาแหมพี่สาลิกาจ้าพี่สาลิกาจ๋าทำอย่างนี้หมายความยังไงพี่บอกฉันมาเลยนะถ้าแบบ
โอ้ อืม
พนมไพรคร
นี้บอกมาเลยนะเนี่ยฉันไม่ยอมเด็ดัขาด
บ
อื
พนมไพร
ม นั่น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 
จ้า
อยู่บ้านหรือเปล่
นั่นนั่น
อ๋อ
น
า
อยู่จ้า
ั่นนั่นแน่นั่นแน่ว่าแต่เขาว่าแต่เขา
มี อะไรพี่
แอบไปนัดใครมาน่ะพี่อุตส่าห์ไปขายปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยไล่เทพเนี่ยเนี่ยปุ๋ยเนี่ยกลับมาทั้งทีโอ้โหแล้วเธอเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไปนัดใครมาฮะ
ทำไม โอ้ไม่แหมพี่
คืนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผัวเมียก็ตีกันตาย
ฉันท้องอย่างเงี้ยฉันจะนัดผู้ชายที่ไหนแล้วพี่ฟังก่อนสิมีใครเด็กที่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวเข้าไปเลย
มันมาแย่เราหรือเปล่า
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเลยตกใจหมด
หมาถ้าตกอกตกใจ
ใคร
ยืนทำปี
พี่
เออเมื่อกี้
ใครอะ
เออเพื่อนของพี่เอง
เอาจำ จำไม่ได้นี่ เออคือคือนี่เมียเนี่ย
เนี่ยเออนี่ไม่รักไม่รัก
ไม่รักเอ้ยเนี่ย
ฮะ
ทำไมเมียมึงปากดีแท้
โอ้เป็นเป็นตามแนว
อีกคนนั่งนั่งนั่งคุยกันนั่งคุยกันเออคือมึงเมียงปากดีอย่างงี้อีกหน่อยมึงจะไม่เฉาปากตายนี่
เอา โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แกก็ว่าฉัน
อืม เออที่มานี่มีธุระ
มีธุระอะไร
มีธุระอะไร
นะ
อย่าบอกนะพาผัวฉันออกนอกเที่ยวมานอกบ้านไม่ได้เลยนะอย่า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 มาเที่ยวพูดแบบนี้ฉันไม่ชอบเลยนะเมื่อกี้ฉันยังสัญญากับผัวฉันเลยห้ามไปไหนเด็ดขาดอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวจนกว่าฉันจะคลอดลูกไม่ได้อย่ามาพูดอย่างนี้ไม่เอาไม่ชอบ
เฮ้ย
อะไร
คือคือคือ
คืออะไร
คือเออกูว่าเอางี้เถอะ
อย่าอย่าอย่า
เอาไง
หาหนทางให้เมียมึง ไปหลังบ้านสักเดี๋ยวไป
อย่าอย่านะอย่านะมีแผนอะไรหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่พนมไพรจ๊ะไหนไหนเพื่อนขึ้นเมียมานี่เหนื่อยไปหาน้ำหาท่า
เอ
มาต้อนรับเพื่อนพี่หน่อยกันแล้วกันนะ
อ แขกใครไปมาบ้านก็หาของหาน้ำมาให้กินเรื่องอะไร
โอ้ย นี่ตอนนี้ฉันกำลังท้องเพื่อนที่ไหนฉันไม่สนใจหรอกที่บ้านเนี้ยผัวฉันทำงานคนเดียวน้ำก็อยู่ไกลตักมากดจะได้มันเหนื่อยถ้าอยากกินซื้อมากินเอง
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังก็ไม่ต้องกินไม่ได้ที่นี่ฉันไม่ต้อนรับแขก
เอ้ยเห็นอกเห็นใจเธอเดินมาไกลไกลเหนื่อยเหนื่อย
พี่สาริกาก็
นะ
นะนะนะไหนๆเพื่อนก็มาไอ้น้ำมาท่ามาแป๊บเดียว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้นี่เห็นต่อหน้าสายพี่สาริกานะ
ไปเร็วๆเถอะหิว
เดี๋ยวก่อน ฉันฉันก่อนฉันไปฉันสั่ง อย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
ห้ามพาผัวฉันลงนอกบ้านเด็ดขาด
อ้าว
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้หุงข้าวให้กิน
จ้ะ
ถ้าลงบ้านนะบันไดขั้นหนึ่ง
อืม
ฉันฟัน สามแผล
อ้าว
โอ้โห
แต่ฟังอีกนะ
นะ
ขั้นที่สอง ฉันฟันห้า
อืม
แต่ขั้นสุดท้ายฟังไว้ไว้ให้ดีขั้นสุดท้ายฟังให้ดีถ้าพาผัวฉันลงนอกบ้าน
โอ้
ลงไปถึงพื้นเมื่อไหร่ ฉันฟัน ให้เป็ดกิน จำด้วยนะฟังด้วยนะอย่าเด็ดขาดเดี๋ยวฉันมา
จ้า จ้าจ้า
อย่าลืมนะ
โอ้
โอ้เมีย
โห
เมียมึงนี่โหดเนาะ
ธรรมดาตอนนี้เขากำลังท้องกำลังไส้เขาอารมณ์หงุดหงิดแบบนี้แหละ
เนี่ย ท้องนี่
อ้าว
กี่เดือนแล้ว
ฮ่า
เฮ้ยหาหาอะไรเล่นกันนี่วันเดียว
เอ้า
ฮะ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
นี่
เออ
เออเนี่ยเขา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 ธุระเขาธุระ
ฮะ มีธุระอะไรบ้างมา
เออมีผู้หญิงคนหนึ่ง น่าสงสาร
ฮะ
ถูกลุงก็ ลูกสาวเขากลั่นแกล้งเออนี่อย่างนี้ ผู้หญิงที่กูจะให้มึงไปช่วยเนี่ย เขามีแหวนของราชโอรส
อืม
เออแล้วอีทีเนี่ยไอ้ลุงของผู้หญิงคนที่กูจะให้มึงไปช่วยเนี่ย ถูกแย่งแหวนไปให้ลูกสาวของเจ้าของ
เหรอ
ฮะ ไปช่วยกูหน่อยเถอะกูช่วยไม่ได้กูคนเดีย่ว
นี มันเรื่องของชาวบ้านเขาแล้วเราไม่ยุ่งทำไม
เฮ้ยเขาตัวคนเดียวเขาไม่มีใครน่าน่าสงสารกันจีตายแล้วสวยสวย
โอ้ย มึงจะไปให้ไปได้ยังไงล่ะขนาดเมียหึงขนาดนี้ให้ไปได้ยังไง
มึงก็บอกว่าไปทำงงทำงานก็กูเถอะ
ไม่เกิดมาไม่เคยโกหกใครเลย
โอ้ยตอแหลเบิ่งก็ได้ดอกเว้ย อ่า
พี่สาริกา
เออเออ
เฮ้ยนั่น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 
เสร็จแล้วจ้า
เอออย่างอย่างอย่างที่กูบอกกันเด้อ
พี่
ได้รู้ไหมไปไปแล้วอิ่มอิ่มแล้วไม่กินแล้ว
พี่ เอา แล้วฉันหุงข้าวไว้
จ้าจ้าลาละจ้าโอ้ย
เอา พี่
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วไม่หิวแล้วไปแล้ว
อ้าว พี่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
คือว่าเพื่อนของพี่ เขาเดินทางสู่ภายในเมืองเขาได้งานทำที่ดีก็เลยอยากจะชวนพี่ไปทำงานด้วยจ้ะ
อุ้ยพี่ไปทำงานวิอุ้ยไม่เอาอะพี่ไม่ได้ฉันตั้งท้องให้ทำยังไงล่ะพี่ไปในแหมไก่แสนไกลแล้วเปล่าล่ะพี่ไม่เอาอะ
ข้อนี้ มันเป็นปัญหามากเลยรู้เปล่าเธอกำลังท้องกำลังไส้แล้วในหัวกลางป่าเช่นนี้ถ้าหากไม่มีเงินทองเนี่ยจะพาเธอไปหาหมอได้อย่างไร
พี่สาลิกา พี่จะไปจริงๆหรอ
ไปสิเดี๋ยวพี่จะเอาปุ๋ยอ่ะปุ๋ยไร่เทพไปขายด้วยภายในเมืองคงขายดีแน่นอนเลยปุ๋ยนาโนเนี่ยตอนนี้กำลังฟื้นฟูเลยดูสิไร่นาของเราเนี่ยเสือก็จดตีทุกอย่างทุกอย่างหัวงามไปหมดเพราะปุ๋ยนี่เอง
ไม่เป็นไรงั้นพี่ ถ้าพี่จะไปเมียก็จะไม่ขอห้ามแต่ว่าพี่ให้สัญญากับเมียนะถ้าพี่ไปได้งานได้เงินแล้วพี่รีบกลับมาหาเมียกับลูกนะจ๊ะลูกกับเมียจะรอ
พี่ให้คำมั่นสัญญาพี่ทำงานเก็บเงินพอแล้วก็พี่จะรีบกลับมาหาเธอโดยที่สุด
พี่อย่าลืมนะยังไงเราก็มีลูกด้วยกันนะพี่ท้องห้าเดือนแล้วยังไงก็หาเงินให้ได้นะพี่นะ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อน
โชคดีนะพี่ โชคดีนะพี่นะ โชคดีนะ
ลาก่อนลาก่อน
โชคดีนะพี่
ไม่นานหลอกบังอ่อนพี่จะย้อนคืนมา
นี่ก็หลายปี ผ่านมา องค์พระราชา ศรีวิชัย เป็นห่วงโอรส เหลือหลาย ป่านนี้อยู่ใน กันเหล่านา นี่ยี่สิบปี ผ่านไปแล้ว ทำไมกิ่งแก้วไม่มา ฉันไม่สบายพระไทยเลย
เหนื่อยเหลือเกิน เดินทางไกล มาถึง ยังในตำหนัก จากบิดารัก มา นาน ยี่สิบปีผ่าน
โอ้ยลูกพ่อ
พบหน้า
เจริญสุขเถอะ
สิบนิ้วคำนับกราบกราน ต่อองค์เท้าท่าน บิดา ถวายบังคมเสด็จพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด
เก้าหม่อมขอถวายบังกะโลพะยะค่ะ
กิ่งแก้ว
เฮ้ยเขาไม่ได้ถวายบาง
เอ้า
เสด็จพ่อ
คมมึงเอาบังกะโลมาตั้งไหน ลืมลืมแวะมาเมื่อกี้
บุคคลผู้นี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกล บุคคลผู้นี้ ก็คือพระสหายของหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะเก้าหม่อม
อยู่ที่วัดด้วยกัน
เก้าหม่อมเป็นทรงพระเกอของราชโชติกิ่งแก้วพะยะค่ะ
ถึงว่าสิ
พระเกอกัน
กิ่ง กิ่งแก้ว หน้าตาหน้าตาหล่อเหลาเอาการดี
พะยะค่ะ
นิสัยคงจะเรียบร้อยดีนะ
ทุกอย่างเรียบร้อยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พระราชบิดา กำลังบ่นถึงเจ้าอยู่พอดี ก็คือว่า ตอนนี้ เจ้าอายุคงจะครบยี่สิบแล้ว
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
พระราชบิดาเคยลั่นวาจาไว้ว่า ถ้าเจ้าอายุครบยี่สิบ เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้เจ้ากลับมาสู่เวียงวัง เพื่อจะมารับตำแหน่งเป็นองค์พระมหากษัตริย์ต่อจากพระราชบิดา แต่ว่า องค์พระมหากษัตริย์ที่จะมี ขึ้นครองราชย์เนี่ย จะต้องมีของสามสิ่ง คือสิ่งหนึ่ง บัลลังก์แก้ว สิ่งสอง ช้างแก้ว สิ่งที่สาม คือเมียแก้ว พ่ออยากจะรู้ว่า สิ่งใดของลูกยังไม่มี
ยังพะยะค่ะก้าวหม่อมรู้พะยะค่ะ
คืออะไร
ไอแนวใส่แก้วพะยะค่ะ
โอ้ยไอ้นี่มึงจะว่าเรามึงก็ว่าเถอะ
พี่แกก็พูดไป นี่ต่อหน้าเสด็จพ่อฉันเชียวนะ
เอาไม่ต้องว่าไอของชอบ
สิ่งที่กระหม่อมฉันนะขาดตอนนี้ มีอยู่อย่างเดียวเพราะทุกอย่างเรามีแล้วสิ่งนั้นสำคัญที่สุดก็คือราณีแก้วแต่เสด็จพ่อจะทุกข์พระทัยไปผู้เจ้าค่ะหม่อมฉัน ได้เจอแล้วเจอนางในฝันแล้วเสด็จพ่อ ไม่เชื่อถามเพื่อนหม่อมฉันดูได้
อุบะ ก็ดีสิลูกพ่อถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้ามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสามอย่างถ้าเป็นเช่นแล้วก็วันนี้ เจ้ากลับมาเนี่ย อาบน้ำพักผ่อนเรียบร้อย
เสด็จพ่อเสด็จพ่อ
ว่าไงลูก
ยังยังไม่ได้หม่อมฉันจะส่งน้ำจะไปพักผ่อนยังไงไม่ได้เลยหม่อมฉันร้อนใจที่มาในตอนนี้ก็เป็นเพ่อห่วงเสด็จพ่อและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องผู้หญิง คนที่จะมาอยู่กินกับเก้าหม่อมฉันหรือมาเป็นราณี ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงชาวป่าชาวบ้านนอกหม่อมฉันเจอเขาหม่อมฉันรักเขา เขาเชื่อมาลัยหม่อมฉัน มีธรรมรงค์ประจำตระกูล ให้กับผู้หญิงคนนั้นมั่นหมายเอาไว้จึงอยากจะทูลเสด็จพ่อไหนๆหม่อมฉันก็มาแล้ว
อ๋อ
อยากจะให้หม่อมฉันอยู่นานๆไม่ต้องไปที่ไหนเสด็จพ่อก็
โอ้
ช่วยช่วยหม่อมฉันคงจะเข้าใจนะพระเจ้าค่ะช่วยหม่อมฉันนะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อเข้าใจแล้วลูกเสด็จพ่อเข้าใจแล้วลูกว่าเจ้า
หม่อมฉันอยากจะมีเมียมานานแล้ว
เจ้าต้องการอะไรเอาเช่นนี้แล้วก็ เจ้าลองบอกพ่อเลยว่า บ้านผู้หญิงคนที่ว่ามาลายอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพ่อจะให้
เจ้าแมวพะยะค่ะ
เจ้าแมวเนี่ย
ได้เสด็จพ่อ
นำทางพ่อไปรับผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอภิเษกสมรสกับเจ้า
พี่แมว เรื่องหนทาง
เอาว่าไงทรงพระเกิด
จำไว้เลยนะรู้ทางดีใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
รู้รู้ไม่ต้องห่วงทรงพระเกิด
จำหน้าได้และสิ่งสำคัญอย่าลืมเตือนเสด็จพ่อนะว่าธรรมรงค์อยู่ที่นิ้วของผู้หญิงคนนั้นชื่อว่ามาลัย เสด็จพ่อหม่อมฉันฝากด้วยนะพระเจ้าค่ะ
รับ
เดี๋ยวจะให้พระสหายเจ้าแมวนำทางเสด็จพ่อไปพระเจ้าค่ะ
ได้เลยลูก วางใจได้เลยลูกเอ๋ยแล้วก็เออ ทหารทุกคน
เจ้าค่ะ
ตามเราเสด็จไปด้วยเพราะเกิดมีได้ช่วยเหลือเราไป
อย่าช้าเลยพะยะค่ะเชิญเสด็จพะยะค่ะ
ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะ
ไปหมีนำทางหมี
ขอบใจทุกๆคนขอบใจมาก
ไปชายสิทธิ์หงทองเร็ว
มีความสุขแล้ว
ทุกๆวันนี้ ฉันรู้สึกสบายใจเหลือเกินรอวันเวลาที่จะได้เป็นพ่อตาเจ้า ช่างมีบุญวาสนาอะไรอย่างนี้ลูกสาวฉัน
ถึงแล้วพะยะค่ะ
บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่พะยะค่ะ
ที่บ้านของผู้หญิงที่ชื่อว่ามาลัย
เอ่อก็กระหม่อมที่จำได้ใช่แน่พะยะค่ะ
จำได้จริงนะเนี่ย
แต่ว่า
มาไม่ผิดอย่าง
แมว
จำได้จำได้
แน่นอน
แมวและหมีแต่เราเองมีความรู้สึก บ้านหลังนี้เหมือนจะเคยมาแล้ว
พระองค์เคยมา
เหมือนจะเคยมาแล้วแต่ไม่แน่ใจไหนแมวลองเข้าไปหาเจ้าของบ้านสิ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะเดี๋ยวก็หม่อมออกมาพะยะค่ะ
เร็วๆนะ
ก๊อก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 
เข้ามาเข้ามา
เจ้าของบ้านอยู่ไหม
ไม่อยู่
อ่ะไม่อยู่ละกูมาหาใครแล้วนี่
มาหาใครท่านมาหาใคร
<coughs> เออมาหาท่าน พญาไข่พะโล
หายไปหมดแล้วไว้ไม่ใช่พญาพาโล
เออนั่นแหละพญาพะโลพญาพะโล
เอาเข้ามาเข้ามามีอะไรมาคุยกันก่อนมีอะไรมาคุยกันก่อน
อ่าเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
เออ ใครกันน้อนี่ มาหาใครมีธุระอะไรแล้วเนี่ยเออเออไหว้พระไหว้พระ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เออไหวไหวมึงไม่ได้ไหวพระครับ
เอ๊ะไอ้นี่มาแปลกเว้ย
เออพอ
มีธุระอะไรกับฉัน
พอดีมีธุระฉันมาวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
อืม ไม่ได้มาคนเดียว
อืม
ก็เห็นมาคนเดียวอยู่เนี่ย
ตอนนี้มานั่งคนเดียว
อ๋อเหรอ
หารู้ไหมว่าอยู่ข้างนอกนั่น รู้ไหมว่าใคร
ใคร
มากับเจ้า
เจ้า
เจ้า
ฉันไม่เล่นฉันไม่เล่นกลับไปกลับไป
เอา ไม่ใช่เจ้ามือไฮโล
แล้วเจ้าอะไร
เจ้าของเมือง
เป็นความจริงเหรอ
เออที่แกเป็นทหารอยู่ด้วยนี่นะ
องค์ศรีวิชัยอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้ ยดูสิดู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 ฉันวาสนา เจ้าเสด็จมาเยี่ยมที่บ้านเดี๋ยวฉันเอาไปต้อนรับแล้วกัน
ไป ไปไปไปต้อนรับเลยแล้วเจ้ายืนเมื่อยแล้ว
จะขโมยของฉันนะ
โอ้ยไม่ขโมยดอกอย่าเผลอ
ทำไมมันเข้าไปนานดิเถอะ
นี่ จริงๆเราแปลกใจ
ขอเดชะพระยาข้าของฉัน พาโลถวายบังคม องค์ศรีวิชัยพระเจ้าค่ะ
เอ้านึกว่าได้ใครพญาไฮโล
ไฮโลที่ไหนเล่า ท่านพญาพาโล
พระเจ้าค่ะ
โถคิดว่าบ้านใครเห็นไหมชัยสิทธิ์กับหงทองเราบอกแล้วว่าบ้านนี้เราเคยมาเป็นบ้านของท่านพญาพาโล
เชิญพระองค์เสด็จข้างในก่อนพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะ
อู้บ้านเก็บมาอยู่นี่ซ้ำนี่
เชิญประทับพะยะค่ะ
ก็ตั้งแต่เกษียณมาเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยเฝ้าแต่บ้าน
นี่
อืม
เขาไม่ไปทำอะไรเลยนี่
ทำไม่ไหวแล้วเจ็บออดออดแอดแอด
นี่ โอ้ไม่เชื่อดอกรุ่นนี้ทำไม่ไหว
เขา ไม่เห็นนี่เนาะ
ท่านโหราพาโล
พระพุทธเจ้าค่ะ
ที่มาวันนี้ เราจะไม่พูดอ้อมค้อม ก็คือว่า ราชโอรสของเรา ให้นามว่า กิ่งแก้ว ได้มาพบเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานของท่านเธอชื่อว่ามาลัย
โอ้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 ยมาถูกที่แล้วพุทธเจ้าค่ะ
รู้จักนี่
โอ้ยทำไมจะไม่รู้จัก
เป็นใคร
หลานไรไส้
หลานไอ้ไส้
ลูกแท้ๆไว้
ลูกและหลานกันแน่นี่
หลาน
ลูกลูกหลาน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 เออลูกลูกสาวลูกสาว
เป็นลูกเหรอ
ลูกสาว
ถ้าเป็นลูกเรากลับเถอะเพราะที่ที่มานี่เป็นหลาน
เออ ใช่
เออแล้วจะเป็นหลานวะ
มัน
เป็นหลานแล้วลูก
เป็นหลานเป็นหลาน
เป็นหลานใช่ไหม
เป็นหลาน
มันทำแม่งทำแม่งอยู่นะวะ
ก็จะพูดเลยว่าราชโอรสกิ่งแก้ว มาพบเจอ รักใคร่ชอบคอ จึงอยากจะให้เข้าไปเป็น อักเอกพระมเหสีเป็นคู่แต่งงาน
โอ้โหถือว่าเป็นบุญวาสนาพระเจ้าค่ะงั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าเรียกมาเลยนะพระเจ้าค่ะ
ได้เลย
ไปตามมามาอะไรนั่น
พูดผิดผิดถูกถูก ต้องตั้งสติให้ดีเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรียกลูกก่อนเออมาลีเอ้ย
มาทางนี้เรา
มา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 ลีมาลี
มันสวยจริงๆนะนี่
สวยสวยสิ่งนี้เลย
กูอยากเห็นไม่ไหว
ทำไมมารับไปที่นี่ หมุนที่ลูกหมุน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 ว้าหมุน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 เออเออเออ
มายัง
เออ
พ่อ
แต่งตัวสวยหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ พระองค์ท่านเสด็จมารับแล้ว
จริงเหรอพ่อ
อือ
โอ๊ยตายแล้วนี่ฉันจะได้เป็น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 
แกต้องจำไว้ให้ดีนะแกห้ามหลุดเป็นเด็ดขาด
ทำไมพ่อ หลุดหลุดอะไรพ่อ
เอาก็หลบปลอมตัวมาไม่รู้ไง
ฉันฉัน
โกงเข้ามา
ไร
เฮ้ยไรไร
ไรไร
เออ นั่ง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  โอ้ย ขอเดชะพระเจ้าค่ะมาแล้วพระเจ้ามาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ทั้งสวยสดงดงามอะไรปันนั้น
ต้องสวยแน่นอนเลยหมีเพราะว่า
พะยะค่ะเก้าหม่อม รู้พะยะค่ะสวยแล้วก็หุ่นดีพะยะค่ะ
หุ่นดีต่างหาก
ราชโอรสของฉันเป็นคนตาแหลมเฉลียวฉลาดต้องเจอคนที่สวยแน่นอนมารยาทต้องดีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้เข้ามากราบทูลถวายบังคมฉันได้อนุญาต
พะยะค่ะ
ยิ้มแบบมะขามเปียกนะ
หม่อมฉัน ถวายบังคมเพคะ
ตะลึงแลในความงามฉันบอกแล้ว
เฮ้ย
พงพะยะค่ะ
เนี่ย
ไอตอนไอตอนฉันมาเจอทีแรกก็ราชรถกิ่งแก้ว ตอนนั้นผอมกว่านี้พะยะค่ะ
หุ่นดีกว่านี้ใช่ไหม
โอ้โหยังไม่ถึงสองเดือนยังไม่ถึงสองอาทิตย์
เป็นไง
โอ้โหมันขึ้นอืดเลยล่ะ
โอ้มันตายแล้ววะทั้งนั้น
แมว แมวดูให้ดีสิ ใช่ไหม
ใช่เพคะ
พงพะยะค่ะคิดว่าไม่ใช่พะยะค่ะ
คิดว่าไม่ใช่
พะยะค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น เขาจะเอาใครมาแอบอ้าง เราก็ไม่รู้ได้
พะยะค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ธรรมรงค์ของลูกชายเรา ได้มอบให้กับผู้หญิง คนที่ชื่อว่ามาลัย
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
ไหน เราขอดูธรรมรงค์เป็นหลักฐานหน่อยสิ
นี่พระเจ้าค่ะสิ่งที่พระองค์อยากจะเห็นพระเจ้าค่ะ ใช่หรือเปล่าพระเจ้าค่ะพระองค์
พงพะยะค่ะ สิ่งที่มาลัยคนนี้นั้นมีธรรมรงค์วงแหวน ซึ่งอยู่ภายในมือพะยะค่ะก็หม่อมจำได้พะยะค่ะวงนี้แหละพะยะค่ะ
ถูกต้องแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้น เราอยากจะถามอีก สักหนึ่งครั้ง ก็คือว่าข้อที่หนึ่ง พบเจอ พระองค์ท่านที่ไหน
เออ เออ
พญาพะโลนั่งเฉย
เออ บ่อ บ่อน้ำบ่อบ่อ บ่อน้ำวิปโยคเพคะ
ใช่ไหมแมว
พง พงพะยะค่ะ ถูกต้องพะยะค่ะ
ถูกต้อง ข้อที่สอง
เพคะ
ตอนนั้น เธอกำลังทำอะไรอยู่
เออเออหม่อมฉันหม่อมฉัน
พญาพาโล
พะยะ
หม่อมฉัน
นั่งเฉยๆอยู่
ขัดขัดรองเท้า
ผิดพะยะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่เพคะหม่อมฉัน
ยังไงแน่เนี่ย
ซักผ้าเพคะ
ถูกไหม
ถูกพะยะค่ะ
ซักผ้าเพคะซักผ้า
ข้อที่สาม ก่อนราชโอรสจะจากมา
เพคะ
เขามอบอะไรไว้ให้เธอ
เออ มอบมอบมอบแหวนนะเพคะ
ถูกทั้งสามข้อเลยพะยะค่ะพระองค์ท่านพะยะค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นถูกต้องหมด กองกิตยศ ของเรา เร่งนำตัวของผู้หญิงที่อยู่มาลัยเข้าสู่เวียงวังณบัดนี้
เวลานี้แล้วเหรอพ่อ
รับเลยเก้าพระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
มันไม่ใช่
แต่ไม่ใช่
หลักฐานใช่ แต่ตัวมันไม่ใช่
ป่านเนี้ย พี่มีไม่เห็นมาสักทีเลย บอกจะไปตามเพื่อนมาช่วย อีกอย่างนึงแหวนก็โดนทวงไปแล้ว เสียงขันมาก
อยู่ทางนี้
เฮ้ย มาเลย
คิดอยู่แล้วเชียว ว่ามาเลย
เฮ้ย
เอ้าเดี๋ยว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 ก่อน
ตาย
เฮ้ย
มึงจะห้ามมาทำไม
มึงจะทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็จะฆ่าคนนี้ไง
เฮ้ย มึงฟันไม่ถูก
ไม่ถูกได้ไงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มึงฟันคนนี้ไม่ได้
ทำไมถึงฟันไม่ได้
ถ้ามึงฟันได้นะเดี๋ยวเขาท้อง
ไอ้ท่านเรื่องมึงนี่
โอ้ย ไม่ใช่คนคนนี้นะผู้หญิงคนนี้ที่กูให้มึงไปช่วย
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
เออที่กูบอกว่าให้มาช่วยเธอน่ะ
อ๋อ
ชื่อว่ามาลัย
อ๋อมาลัย
เออ มาอะไรเนี่ยอย่าตกใจน้องอย่าตกใจ
ดีนะที่มาทันเนี่ย
จะจะฆ่าฉันทำไมอ่ะฉันผิดอะไร
เขาเขาเขาเข้าใจผิดนะนี่เพื่อนพี่
สวัสดีจ้า
ปะไล
เออ
พี่ต้องขอโทษนะที่เข้าใจผิดที่ฆ่าเธอไปความจริงแล้ว พี่เนี่ย จะมาช่วยเธอตามที่ไอมีมันบอก
อืม
ที่จริงแล้วฉันก็เกรงใจ เพราะมาลัยนะไม่เคยไปสร้างความดีความชอบอะไรให้กับพี่อีกอย่างหนึ่งเราสองคนก็ไม่เคยรู้จักกันอยู่ดีๆให้พี่มีเนี่ยไปขอร้องพี่เพื่อให้มาช่วยเหลือฉัน
เอ้ยไม่ต้องไปคิด
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งใด
ไม่ต้องไปคิดมากหรอกไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะไอ้เรื่องช่วยกันน่ะเป็นเรื่องของคนไทยด้วยกันมีอะไรก็ต้องช่วยกันดิเนาะ
ไม่ ใช่คนเราตกทุกข์ได้ยากก็ต้องช่วยเหลือธรรมดาเอางี้นะ
นั่นดิ
ชีวิตของเธอเนี่ยที่ไอมีเล่าให้ฟังมันก็เปรียบเสมือนพี่พี่ก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่เช่นเดียวกัน
อืม
ไร้ญาติขาดมิตร
เหมือนกันก็กู
ชีวิตของน้องน่ะเหมือนกับพี่เลยเอางี้ไหม เราเนี่ยสองคนเนี่ยมาสาบานเป็นพี่เป็นน้องกันดีหรือเปล่า
โอ้นี่จะสามแบน
บาน
เออบาน
พี่จ๋า ชีวิตฉันก็ไม่มีใครเหมือนกัน ฉันน่ะอยากมีพี่ชาย ถ้าพี่ไม่รังเกียจฉันน่ะ ฉันเองก็อยากเป็นพี่เป็นน้องกับพี่เหมือนกัน
ไอ้กูสาบานเป็นพี่เป็นน้องด้วยกันด้วยไหมล่ะ
ได้
<laughs> กูก็อยากเป็นพี่เป็นน้องกันแหละ
พี่จะขอสัญญาและสาบานเลยว่า ต่อไปในวันข้างหน้าไม่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะถูกทุกข์ได้ยากอะไรถึงขั้นคอขาดบาดตาย พี่สาริกาคนนี้ยินดีตายแทนน้องได้จ้ะ
อืม
พี่สาริกา บุญคุณครั้งเนี้ย ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไง ฉันเองก็จะขอสาบานกับพี่ว่าถ้าหากมาแม้นเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อืม
แม้แต่ชีวิตของฉันมาลัยผู้นี้ก็สามารถสละให้พี่ได้เหมือนกันจ้ะ
เอาละกูก็สาบานมึง สาบานเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่
มีไหนกินกัน มีอะไรแบ่งกันกิน มีลูกชิ้นแบ่งกันกิน ลูกชิ้นไม้หนึ่ง
อืม
มีอยู่สาม ชิ้น
ใช่
มึงกิน เนื้อลูกชิ้น เดี๋ยวกูกินไม้ก็ได้
แต่สละหน้าดู
ว่าแต่ว่า น้องเนี่ยมายืนร้องห่มร้องไห้แบบนี้มันหมายความว่ายังไง
เออ
ก็ตอนที่ฉันโดนโกงแหวนไปอะ มาลีนะสิ ไปแต่งงานแทนฉันแล้วพี่
ฮะ
นี่หมายความว่าเขารับมารีเข้าสู่ภายในเมืองใช่ไหมเหรอ
ใช่จ้ะ
ความจริงย่อมหนีความจริงไม่พ้นพี่จะพาน้องเนี่ยเข้าสู่มาภายในเมืองไปยืนยันความจริงว่าเธอเนี่ยเป็นแมลงตัวจริงนะจ๊ะ
ไปงั้นรีบไปเดี๋ยวจะไม่ทันการไป
ขอบคุณจ้ะพี่